สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรจีนตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนะครับ ตังกุย หรือชื่อเต็มๆก็ Radix ANGELICAE SINENSI เราจะมาดูกันว่าทำไมตังกุยถึงดังมาก โดยเฉพาะที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อสุดยอดสมุนไพรสำหรับสตรีเนี่ยมันมีอะไรพิเศษกันแน่
ค่ะ ก็เป็นสมุนไพรที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ตังกุยเนี่ยนะคะ ตามหลักการแพทย์จีนเขาจัดอยู่ในกลุ่มบำรุงเลือด มีรสหวาน เผ็ดนิด ๆ แล้วก็มีขมปลายนิดหน่อยค่ะ ฤทธิ์ยาจะอุ่น ๆ นะคะ คือช่วยให้ความอบอุ่น แล้วก็ที่สำคัญคือมันวิ่งเข้าเส้นลมปราณหัวใจ ตับแล้วก็ม้าม ซึ่ง สาม อวัยวะนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการสร้างเลือดควบคุมเลือดในมุมมองของแพทย์จีนค่ะ ปริมาณใช้ทั่วไปก็เอ่อประมาณ สามถึงสิบห้า กรัมนะคะ
ออกเข้าเส้นลมปราณหัวใจตับม้ามสามตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นที่มาของสรรพคุณเด่นข้อแรกเลยใช่ไหมครับ เรื่องบำรุงเลือดปรับประจำเดือน
ใช่เลยค่ะ
อาการแบบไหนครับที่เราจะรู้ว่า เอ๊ะ เราต้องการการบำรุงเลือดแบบที่ตังกุยช่วยได้
คือคำว่าเลือดพร่องในแพทย์จีนนะคะ มันอาจจะกว้างกว่าภาวะโลหิตจางนิดนึง หมายถึงภาวะที่ร่างกายโดยรวมมันขาดการหล่อเลี้ยงนะคะ ก็จะแสดงอาการออกมาเช่น หน้าซีดๆ ไม่ค่อยมีสีเลือดฝาด เล็บอาจจะดูเปราะไม่เงา บางทีมีเสียงในหู ตาพร่ามัวง่าย ใจสั่นๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ตังกุยก็จะเข้าไปช่วยบำรุงเลือดโดยตรงเลย โดยเฉพาะที่หัวใจกับตับ ก็เลยช่วยอาการพวกนี้ได้ดี แล้วก็เป็นเหตุผลหลักเลยค่ะที่ว่าทำไมมันถึงสำคัญกับผู้หญิง เพราะช่วยเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติ ประจำเดือนขาดหรือปวดประจำเดือน ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากภาวะพร่อง หรือมีความเย็นสะสมนี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเชื่อมโยงกับสุขภาพผู้หญิงโดยตรงแบบนี้นี่เอง แล้วนอกจากเรื่องบำรุงที่ว่าเมื่อกี้ เห็นว่ามีฤทธิ์กระตุ้นด้วยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นอกจากสร้างเลือดแล้วนะคะ ตังกุยยังช่วยกระตุ้น แล้วก็ปรับการไหลเวียนเลือด แล้วก็สลายความเย็นได้ด้วย พูดง่ายๆ คือ ถ้าเลือดมันหนืด มันไหลไม่สะดวก หรือที่เรียกว่าเลือดคั่งอะค่ะ ตังกุยก็จะไปช่วยให้มันไหลเวียนดีขึ้น ซึ่งภาวะเลือดคั่งเนี่ยเป็นสาเหตุของอาการปวดได้หลายอย่างเลยนะคะ เช่น ปวดท้องเวลาเอ่อมีประจำเดือน หรือปวดหลังคลอด หรือปวดจากแบบอุบัติเหตุหกล้มฟกช้ำ หรือแม้แต่อาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ เรื้อรังจากลมความชื้นที่เขาเรียกว่าปีเจิ้งอะค่ะฤทธิ์อุ่นๆของตังกุยก็จะช่วยสลายความเย็นที่เป็นปัจจัยร่วมได้ดีค่ะ
น่าสนใจครับ เหมือนทำงานหลายอย่างเลยเรื่องเลือด ทั้งสร้างทั้งทำให้มันไหลดีขึ้น แล้วมีสรรพคุณด้านอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องเลือดกับความปวด
มีอีกค่ะ ที่อาจจะฟังดู เอ๊ะ ไม่เกี่ยวกันแต่จริง ๆ แล้วมันเชื่อมกันนะคะ คือช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ลำไส้ ช่วยเรื่องขับถ่าย อันนี้ไม่ใช่ยาระบายตรงๆนะคะ แต่จะเน้นไปที่ภาวะลำไส้แห้ง ซึ่งมันมักจะเกิดตามมาจากภาวะเลือดพร่องที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
พอเลือดน้อย สารน้ำในร่างกายมันก็น้อยตามไปด้วยลำไส้ก็เลยแห้ง ก็ทำให้ท้องผูก ตังกุยก็เลยไปช่วยแก้ที่ต้นเหตุตรงนี้ได้ด้วย
โห สุดยอดเลยครับ เชื่อมกันหมดเลย แล้วเรื่องลดบวม ขับหนอง สร้างเนื้อเยื่ออะไรพวกนี้ล่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ ด้วยความที่มันกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็บำรุงเลือดด้วยไงคะ มันก็เลยช่วยเรื่องลดอาการบวม ขับหนอง สร้างเนื้อเยื่อใหม่แล้วก็บรรเทาปวดไปในตัว ใช้ได้กับพวกฝีหนอง แผลต่างๆ ทั้งภายนอกภายใน เพราะมันเหมือนไปช่วยให้กลไกซ่อมแซมตัวเองของร่างกายทำงานดีขึ้นค่ะ บางทีเขาก็ใช้เสริมในการรักษาอาการไอหรือหอบหืดบางประเภทด้วยนะคะ
ครับผม เห็นมีข้อมูลด้วยว่าส่วนต่างๆของรากตังกุยเองก็ให้ผลไม่เหมือนกัน
เออใช่ค่ะ อันนี้เป็นรายละเอียดที่เอ่อน่าสนใจดีค่ะ คือส่วนหัวหรือตังกุยโถเนี่ยจะเน้นบำรุงเลือดมากกว่า ส่วนหางหรือตังกุยเวยอันนี้จะเด่นเรื่องกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้แรงขึ้น ส่วนตรงกลางคือลำตัวหรือตังกุยเซินก็จะมีความสมดุลระหว่างสองอย่างค่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปเวลาใช้เราก็มักจะใช้ทั้งรากนะคะ เพื่อให้ได้สรรพคุณแบบองค์รวม หรือบางทีก็มีการเตรียมพิเศษ เช่นเอาไปคั่วกับเหล้าหรือจิ่วชาวตังกุย อันนี้จะยิ่งเสริมฤทธิ์กระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้แรงขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้โห มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ฟังดูมีประโยชน์มากๆเลย แต่ก็คงมีข้อควรระวังเหมือนสมุนไพรอื่นๆ ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อันเนี้ยสำคัญเลย ข้อควรระวังหลักๆ เลยนะคะ คือไม่ควรใช้ในคนที่เอ่อมีอาการท้องเสีย ถ่ายเหลว หรือว่าท้องอืดแน่นเฟ้อ จากภาวะที่เรียกว่ามีความชื้นสะสมในร่างกายเยอะๆ เพราะตังกุยมันมีฤทธิ์อุ่น แล้วก็ค่อนข้างให้ความชุ่มชื้นนะคะ อาจจะไปทำให้อาการพวกนี้แย่ลงได้ แล้วก็อีกกลุ่มที่ต้องระวังคือคนที่มีภาวะหยินพร่องร่วมกับมีอาการร้อนชัดเจนอยู่แล้ว คือร่างกายขาดสารน้ำ ขาดความเย็นภายในทำให้ร้อนง่าย การใช้สมุนไพรฤทธิ์อุ่นอย่างตังกุยก็อาจจะไปเสริมความร้อนได้ค่ะ
ครับผม แล้วเรื่องเอ่อปฏิกิริยากับยาแผนปัจจุบันล่ะครับ อันนี้น่าจะต้องระวังเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือยาละลายลิ่มเลือด อย่างวอร์ฟาริน หรือคูมาดินนะคะ มีข้อมูลว่าตังกุยอาจจะไปเสริมฤทธิ์ยาทำให้เลือดออกง่ายขึ้น หรือหยุดยากขึ้นได้ รวมถึงยาต้านเกล็ดเลือดอื่น ๆ ด้วยนะคะ อย่างเช่นแอสไพริน หรือโคลพิโดเกรลที่ชื่อการค้าว่าแพลวิกซ์อะค่ะ ก็ควรต้องระมัดระวัง ดังนั้นนะคะ ใครที่ใช้ยาในกลุ่มเหล่านี้อยู่เนี่ยจำเป็นมาก ๆ เลยค่ะ ต้องปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ก่อนที่จะใช้ตังกุยเสมอนะคะ
ครับ อันนี้ต้องย้ำกันเลยนะครับสำคัญจริง ๆ เหมือนจะมีข้อมูลจากงานวิจัยใหม่ๆ ที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับตังกุย
ค่ะ ก็มีงานวิจัยเบื้องต้นอยู่บ้างนะคะ ที่ชี้ว่าตังกุยอาจจะมีผลต่อมดลูก คือมีทั้งฤทธิ์กระตุ้นแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อมดลูกได้ ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวพันกับผลต่อระดับฮอร์โมนเพศหญิงอะค่ะ แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกนะคะ ที่บ่งชี้ว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีศักยภาพในการช่วยเรื่องความจำเสื่อมบางชนิด หรือแม้กระทั่งช่วยปกป้องตับจากสารพิษบางอย่าง เช่น จากยาพาราเซตามอลถ้าใช้เกินขนาดอะไรแบบนี้ แต่ว่าเรื่องพวกนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นมากๆ ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะค่ะ เพื่อยืนยันผลตรงนี้
ครับผม แต่ฟังดูแล้วตังกุยนี่เป็นสมุนไพรที่เอ่อซับซ้อนแล้วก็มีประโยชน์หลากหลายด้านมากๆเลยนะครับ ทั้งบำรุงเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีแก้ปวด ช่วยเรื่องประจำเดือน เพิ่มความชุ่มชื้นให้ลำไส้ โอ้โห สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรสำหรับผู้หญิง หรือเป็นราชาสมุนไพรสำหรับผู้หญิงจริง ๆ ครับ
ค่ะ จริง ๆ ค่ะ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่เอ่อข้อคิดที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ส่งท้ายคือการที่สมุนไพรดั้งเดิมอย่างตังกุยตัวเดียวเนี่ย มันมีกลไกการออกฤทธิ์ที่หลากหลาย ซับซ้อนอยู่ในตัวเอง ทั้งบำรุง ทั้งกระตุ้น ทั้งให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ยังมีปฏิกิริยากับยาแผนปัจจุบันได้อีก การทำความเข้าใจสรรพคุณแบบองค์รวมแบบภาพรวมอย่างนี้นะคะ มันอาจจะท้าทายหรือว่ามันอาจจะช่วยเติมเต็ม มุมมองในการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเมื่อเราเปรียบเทียบกับการใช้ยาหรือสารสกัด ที่มุ่งเน้นสารออกฤทธิ์เชิงเดี่ยวเพียงอย่างเดียวจากพืชค่ะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อได้ค่ะ